ป๊าด บานเพอเวอร์ ปื๊ดขา สองดอกของตัวนี้ พี่ ยังเอาปวกยังเอา เอาอุ้ยเสียงขา เปิดขา
ขา
จ้าสวัสดีจ้ามาพอกับบักกันตะ มื้อนี้เข้าป่าเข้าโคก ครบสามแม่ลูกอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันจ้าว่าสิมาบ่ เบิ่งสาวหนึ่งไปก่อนเลย
สาวงามประจำหมู่บ้านเนาะ
<laughs> นี่จ้าดอกแรกแห่งมันเฮา เห็ดปวกเนาะ ไป ดิ นี่ เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดกันตาเองโอ้ยขาหัก เปื้อนให้ฝนตก นี่ เหลืองเอื้องเลย นี่ ข้างกัน เห็ดปวก ปวกจิกหน่อย นี่ สองดอกจ้ะพูดอีกดอกหนึ่งข้างหน้า นี่ สองดอกของตัวนี้ พี่ เก็บมันบ่เห็น ข้างถนน หนทาง
หนทาง
เห็ดหยังเอาปวกหยังเอา งามบ่ อืม น้ำอยู่ก็เลี้ยวเห็นปวกน้อย นี่ปวกตาบ ใหญ่ โอ้ย
อืม
ขาหัก ตะเปาะดีให้
อืม
ไม้บึงหนีหัวจะลงรถเปลี่ยนไม้วะติ นี่ไม้ที่สองข้างทางเขา
เปลี่ยนเป้าหมาย
โอ้ยคือบ่ออกเลยยาย
เอาไหม
เอาอุ้ยเสียงขา
มันเคาะลวดขา
เอ
เปิ
อ
ด กัน
งามปานนี้แหม
เบิ่งในเห็ดปวกตับ
เออดอกแรกแหกมาน
เบิ่ง เห็ดจุกูอยู่ อุ้ย อีอีฝนจอดรถเห็ดจุกูอยู่
ขาอวบอวบ
แกงหวานๆเนาะแกงหวาน
ใส่ตาจ้า หนึ่งจูมงามๆย่างเตะเห็ด มาอ่อนซ้อนแท้ หัวหลุดเลย งัดงัด อุ้ยปวกตาบเลยนี่
อืม
อืดแมนอีดี ถึง ขายางเงา เห็ดปวกจิกสองดอก สองดอก ดอกนึง ยุงหลายแฮง อีกสองดอก ป๊าด บานเพอเวอร์ มา งัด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  เออ ออกไป นี่ เบิ่ง เพอเวอร์เลย นี่ น่ารักบ่ <laughs> ยืนกินน้ำซื่อๆ อือคุณยายเห็นเนี่ยคุณงามถือว่า ช่องดอก อืมน่ารัก
เห็ดบ่งามนี่มีแต่ขี้ดิน
อืมจุ่มจุ่ม นี่ล่ะ อ่า เออ ขา ยางยาวอ่ะ เออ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 
นี่นะ งัดขายาวๆ มันปวดหัวมาก มันเดี๋ยวบ่ค่อยเดือด นี่
หนึ่งสองสามโอ้ยขาขาด
มันอ่อนอ่อน ลงมา มันเดือด มันก็ขึ้น มีดอกหน่อยมัน
อืมปวดขาหน่อย เบิ่ง หลีอยู่ในหลุม
นี่
เปิ
อุ้ยขาใหญ่
ดขา
โอ้ ขาใหญ่มาก อืมสวยงาม อืมหอม นี่
มากันตาออกโคกแล้วจ้า มาเบิ่งผลงานเขา
อืม
เออได้หอดน้ำใหม่ได้หอดเห็ด มือนี้มันก็เสมออยู่ มามือนั้นบ่ได้หยังได้หน่อยๆ ถึงอันหน่อไม้ถึงเห็ด อันนี้หมานเติบ เห็ดปวกก็ออกออกหลายแฮง ได้เห็ดตะไคร้น้ำเห็ดรวมอยู่ข้างล่าง นี่กระตาที่กลับบ้านแล้วจ้ะ ย่างเมื่อยแล้ว สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณจ้า